สืบเนื่องจากปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า หรือที่เราเรียกกันว่าโควิด เราเองซึ่งเป็นประชาชนคนไทยก็ควรที่จะต้องเข้าใจแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเป็นการดูแลตัวเราเองแล้วก็คนในครอบครัวกัน วันนี้ Health and Spa Guru ของเรานะคะได้นำเสนอข้อมูลดีๆเพื่อที่จะนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพของเราในช่วงโควิดนี้ค่ะ เบื้องต้นเรามาทำความรู้จักกับโควิด สิบเก้า กันนะคะ ไวรัสโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า หรือที่เราเรียกกันว่าโควิด สิบเก้า เป็นเชื้อไวรัสที่สามารถก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจ หลังการติดเชื้ออาจจะมีอาการตั้งแต่ไม่รุนแรง คือคล้ายกับเป็นหวัดธรรมดา หรืออาจจะก่อให้เกิดอาการรุนแรงเป็นปอดอักเสบแล้วก็สามารถที่จะเสียชีวิตได้ โควิด สิบเก้า ติดได้จากสามรูด้วยกันนะคะ โดยการเข้าสู่ผ่านทางการไอจามแล้วก็สัมผัสโดยตรงจากสารคัดหลั่งอย่างเช่นน้ำมูกน้ำลายของคนที่ติดเชื้อแล้ว สามรูดังกล่าวนี้นะคะประกอบไปด้วยรูน้ำตา รูจมูก แล้วก็รูปาก เรามาเช็คสัญญาณกันนิดนึงนะคะว่า เอ่อ เรามีโอกาสที่จะติดเชื้อโควิดหรือเปล่า เบื้องต้นนะคะ อาการที่แสดงว่าอาจจะมีโอกาสติดเชื้อก็เช่น มีไข้ตัวร้อน ไอแห้งๆ อ่อนเพลีย มีเสมหะ หายใจติดขัด เจ็บคอ ปวดหัว ครั่นเนื้อครั่นตัว หรือว่าปวดข้อ อาจจะมีการหนาวสั่น วิงเวียนแล้วก็อาเจียน มีอาการคัดจมูก แล้วก็มีโอกาสที่จะท้องเสียก็เป็นไปได้นะคะ อาการดังกล่าวตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นทุกอย่างนะคะ แต่ว่า เอ่อ บางท่านอาจจะเป็นบางอย่าง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเผื่อว่ามีอาการดังกล่าวต่างๆเหล่านี้ ก็หมั่นสังเกตนะคะ แล้วก็คอยระวังกันด้วย ใครบ้างที่เสี่ยงสูงที่จะติดโควิด สิบเก้า กลุ่มเสี่ยงโดยตรงที่อาจจะสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อก็คือ ผู้ที่เพิ่งกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง หรือว่าสัมผัสกับผู้ที่มีปัญหาเป็นผู้ป่วยหรือว่าสงสัยที่จะติดเชื้อ นอกจากนั้นแล้วนะคะ กลุ่มเสี่ยงที่จะต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ ที่อาจจะมีการติดเชื้อที่รุนแรงได้ก็คือ ผู้ที่สูงอายุคือ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป หรือผู้ป่วยเรื้อรังเช่นเป็นเบาหวานเป็นความดันโลหิตสูง หลอดเลือดหัวใจหรือว่าเป็นภูมิแพ้ นอกจากนั้นค่ะเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปีก็มีโอกาสที่จะเป็นได้นะคะ ดังนั้นค่ะก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงไปในสถานที่แออัดหมั่นล้างมือ แล้วก็รักษาสามรูที่พูดถึงนะคะคือตาจมูกและก็ปาก แล้วก็เว้นระยะห่างจากการใกล้ชิดคือ สอง เมตร แล้วก็สวมหน้ากากผ้าด้วย เมื่อต้องกักตัว สิบสี่ วันนะคะ จะต้องเตรียมอะไรกันบ้างเรามาดูกันนะคะ สเต็ปที่หนึ่งก็คือเตรียมที่พักแล้วก็อุปกรณ์ เราจะเตรียมกันอย่างไรเพื่อที่จะให้พร้อม ข้อแรกเลยนะคะ ก็คงจะต้องแยกห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำออกจากผู้อื่น ห้องพักจะต้องมีความโปร่ง มีอากาศถ่ายเทสะดวก แล้วก็มีแสงแดดเข้าถึงก็จะดี ประการที่สองค่ะ ให้แยกของใช้ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว จาน ชาม ช้อนแก้วน้ำ แล้วก็แยกล้างทำความสะอาด ประการที่สามคือจะต้องมีอุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อเช่นปรอทวัดไข้ แอลกอฮอล์เจล เข้มข้นอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หน้ากากผ้าอนามัยแล้วก็สบู่ ประการที่สี่คือมีอุปกรณ์ทำความสะอาดเช่นถุงขยะ โดยจัดขยะที่มีฝาปิดอย่างมิดชิดไว้นอกบ้าน มีสารฟอกขาวแล้วก็น้ำยาทำความสะอาดด้วย ทีนี้มาดูกันว่าถ้าเผื่อว่าจะต้องกักตัว สิบสี่ วันนะคะ ในกรณีที่เอ่ออยู่บ้านคนเดียวจะต้องทำยังไงกันบ้าง ประการแรกก็คือต้องมีการวัดอุณหภูมิทุกวัน อุณหภูมิต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ หมั่นล้างมือด้วยน้ำแล้วก็ฟอกสบู่หรือว่าใช้แอลกอฮอล์เจลด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็จะต้องปิดปากและจมูกด้วยทิชชู่ทุกครั้งขณะที่ไอหรือจาม แล้วก็ทิ้งทิชชู่ในถุงพลาสติก ปิดปากถุงให้สนิท แล้วก็ทำความสะอาดมือทันที หากจำเป็นที่จะต้องพบปะผู้อื่น ก็ให้ใช้หน้ากากอนามัย แล้วก็รักษาระยะห่างไม่น้อยกว่า สอง เมตร แล้วก็ใช้เวลาให้สั้นที่สุดในการสื่อสารนะคะ นอกจากนั้นแล้วค่ะให้แยกขยะที่ถูกสารคัดหลั่ง เช่น เป็นหน้ากากอนามัยกระดาษทิชชู่ โดยใส่ในถุงขยะสองชั้น ราดด้วยน้ำยาฟอกขาว แล้วก็มัดปากถุงให้แน่นก่อนทิ้งนะคะ ทำความสะอาด ห้องน้ำ ห้องส้วม อ่างล้างมือ หลังใช้งานทุกครั้ง นอกจากนั้นค่ะยังจะต้องงดกิจกรรมนอกบ้าน หยุดงาน หยุดเรียน แล้วก็งดในการใช้การขนส่งสาธารณะค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในกรณีที่ท่านอยู่กับครอบครัว หรือว่ามีการพักร่วมกับผู้อื่นกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือในกรณีที่จะต้องมีการกักตัว สิบสี่ วันเนี่ย สิ่งที่จะต้องทำก็คือต้องมีการวัดอุณหภูมิเหมือนกันเลยนะคะ คือต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็ล้างมือด้วยน้ำแล้วก็ฟอกสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์เจล ยืนห่างไม่ หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิด โดยเฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว ระยะห่างไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง เมตร แยกห้องนอน แยกห้องใช้ส่วนตัว เสื้อผ้า ผ้าเช็ดตัว ผ้าห่ม จาน ชาม ช้อน แก้วน้ำ โทรศัพท์ รวมทั้งแยกกันทำความสะอาดด้วย ในการรับประทานอาหารนะคะ ถ้าเป็นไปได้คือตักแบ่งอาหารมารับประทานต่างหาก ล้างภาชนะด้วยน้ำยาล้างจาน และก็ผึ่งตากแดดให้แห้ง ในกรณีที่เอ่อจะทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ ให้แยก แต่ถ้าเผื่อว่าแยกห้องน้ำไม่ได้นะคะ ก็ให้ใช้เป็นคนสุดท้าย แล้วก็ทำความสะอาดทันที ปิดฝาทุกครั้งก่อนกดชักโครกเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค นอกจากนั้นนะคะ ในส่วนของขยะก็ต้องมีการคัดแยกขยะที่ถูกสารคัดหลั่งไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยนะคะ กระดาษทิชชู่ก็ให้ใส่ถุง เป็นถุงขยะสองชั้นนะคะ และก็ราดด้วยน้ำยาฟอกขาว มัดปากถุงให้แน่น หากจะต้อง กรณีที่จำเป็นจะต้องพบปะผู้อื่น ก็ให้ใช้หน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วทิ้งลงในถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด แล้วก็ทำความสะอาดมือทันที ถ้าเป็นไปได้นะคะ งดกิจกรรมนอกบ้าน หยุดงาน หยุดเรียน งดไปในที่ชุมนุมชน แล้วก็งดการขนส่งสาธารณะค่ะ เมื่อต้องกักตัว สิบสี่ วันในกรณีที่ เอ่อ เมื่อต้องกักตัว สิบสี่ วัน อันนี้เป็นข้อปฏิบัติของคนที่อยู่ในครอบครัวด้วยกันนะคะ ที่ ที่มีคนที่จะต้องกักตัว สิบสี่ วันอยู่ด้วยกันนะคะ ก็คือคนในครอบครัวก็จะต้องมีการล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่หรือว่า เอ่อ เจลแอลกอฮอล์ นอกจากนั้นแล้ว ไม่ใช้ นอกจากนั้นแล้วก็คือไม่ใช้ของ ร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว จานชามแก้วน้ำเป็นต้น ไม่ดื่มน้ำแล้วก็ไม่รับประทานอาหารในสำรับเดียวกัน ก็คือให้แยกกันทานนะคะ ระหว่างคนที่ถูกกักตัวแล้วก็คนในครอบครัว แยกกันทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นพื้นที่หรือว่าเสื้อผ้าก็ตาม ปิดปากถุงขยะมูลฝอยให้มิดชิด นอกจากนั้นนะคะ กรณีที่ต้องใช้ห้องน้ำร่วมกันก็ให้ระมัดระวังจุดเสี่ยงที่สำคัญเช่น บริเวณโถส้วม อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ ลูกบิดประตู แล้วก็ล้างมือด้วยน้ำสบู่ทุกครั้ง หลีกเลี่ยงใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว ให้อยู่ห่างอย่างน้อย สองเมตรค่ะ สิบสี่ วันเฝ้าระวังการเจ็บป่วยของสมาชิกในบ้าน หลังสัมผัสกับผู้ป่วยนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ คนในครอบครัวสามารถที่จะไปทำงานเรียนหนังสือได้ตามปกติ แต่ทั้งนี้อาจจะต้องให้ข้อมูลกับทางสถานที่ทำงานสถานศึกษา ตามเงื่อนไขที่สถานที่เหล่านั้นมีข้อกำหนดอยู่ค่ะ เมื่อต้องกักตัว สิบสี่ วัน อันนี้เป็นข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่ต้องกักตัวกรณีที่อยู่ในอาคารชุด หรือหอพัก คอนโดมิเนียม แล้วก็อพาร์ตเมนต์ สิ่งที่จะต้องทำนะคะ เหมือนกันเลยก็คือมีการวัดอุณหภูมิ ต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่ แล้วก็ปิดปากจมูกด้วยกระดาษทิชชู่ทุกครั้งที่ไอจาม แล้วก็ทิ้งทิชชู่ในถุงพลาสติกปิดถุงให้สนิท แล้วก็ทำความสะอาดมือทันที หากมีผู้จัดอาหารหรือว่าสั่งอาหารมาส่ง ก็ให้กำหนดจุดรับอาหารที่อาคารชุดเป็นกรณีพิเศษเพื่อที่จะกำหนดจุดที่จะมาส่งอาหารนะคะ แยกขยะที่ถูกสารคัดหลั่ง เช่น หน้ากากอนามัย กระดาษทิชชู่ ให้ใส่ถุงขยะสองชั้น และก็ราดด้วยน้ำยาฟอกขาว มัดปากถุงให้แน่น ก่อนนำไปทิ้ง หลีกเลี่ยงการใช้พื้นที่ส่วนกลาง เช่น ล็อบบี้ ลิฟต์ กรณีที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ให้ใช้หน้ากากอนามัย แล้วก็รักษาระยะห่างไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง เมตร แล้วก็ใช้เวลาให้สั้นที่สุด ทำความสะอาดโถส้วม อ่างล้างมือหลังใช้งานทุกครั้ง งดใช้บริการสันทนาการร่วม เช่น สระว่ายน้ำ หรือว่าห้องออกกำลังกาย รักษาระยะห่างไม่น้อยกว่า สอง เมตร แล้วก็ใช้เวลาให้สั้นที่สุด งดกิจกรรมนอกบ้านค่ะ หยุดงาน หยุดเรียน งดไปในที่ชุมนุมชน แล้วก็งดใช้ขนส่งสาธารณะ ทีนี้เป็นข้อปฏิบัติสำหรับผู้ดูแลอาคารชุดนะคะ เมื่อมีผู้ที่ต้องกักตัว สิบสี่ วันอยู่ในอาคารชุดแห่งนั้นด้วย อาจมีการคัดกรองผู้ที่พักอาศัยด้วยการสังเกตอาการเบื้องต้น หรือว่าใช้เครื่องมือวัดไข้ หากพบว่ามีอุณหภูมิเกินกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ ร่วมกับอาการทางเดินหายใจ เช่นมีไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หอบเหนื่อย ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคติดต่อ หรือว่าแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า เพื่อประสานการรับตัวไปพบแพทย์ ทั้งนี้ต้องไม่ใช้รถสาธารณะในการเดินทางนะคะ นอกจากนั้นแล้ว ทางอาคารชุดจะต้องทำความสะอาดพื้นที่ส่วนกลางเป็นประจำทุกวันที่เสี่ยงโดยใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ
เพิ่มความถี่ ในจุด
เช่น ราวบันได ปุ่มกดลิฟต์ ลูกบิดประตู ก๊อกน้ำ ตู้จดหมาย เก้าอี้ โต๊ะ ป้ายประชาสัมพันธ์ แล้วก็อุปกรณ์ฟิตเนส นอกจากนั้นแล้วนะคะ ทางอาคารชุดจะต้องมีบริการแอลกอฮอล์เจล ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บริเวณจุดเข้าออกต่างๆ เช่นหน้าลิฟต์ หน้าประตูทางเข้าออกพื้นที่ส่วนกลาง และสื่อสารให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า แล้วก็แนวทางปฏิบัติตัวของผู้ที่อยู่อาศัยให้รับทราบด้วยนะคะ เมื่อไหร่ควรไปหาหมอ ควรไปหาหมอเมื่อมีอาการไข้และอุณหภูมิสูงเกินกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส มีตัวร้อนแล้วก็ปวดเนื้อปวดตัวหนาวสั่น มีอาการระบบทางเดินหายใจเช่น ไอ จาม เจ็บคอ มีน้ำมูก แล้วก็หายใจลำบาก ให้ไปพบแพทย์โดยแจ้งเจ้าหน้าที่พนักงานควบคุมโรคติดต่อนะคะ หรือว่าแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า เพื่อประสานการรับตัว แล้วก็ไม่ใช้ รถสาธารณะนะคะ นอกจากนั้นก็ให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเส้นทางการรักษาโควิด สิบเก้า นะคะ สำหรับกลุ่มเสี่ยงโดยตรงที่อาจสัมผัสกับเชื้อ ก็ให้ไปตรวจร่างกายเพื่อหาเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ถ้าตรวจไม่พบโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ให้แยกเพื่อสังเกตการณที่พักเป็นเวลา สิบสี่ วัน ซึ่งคนที่มีโอกาสเสี่ยงนะคะ หรือกลุ่มเสี่ยงก็คือกลุ่มที่เพิ่งกลับมาจากพื้นที่เสี่ยง หรือสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่สงสัยว่าจะติดเชื้อ ในกรณีที่กักตัวแล้ว สิบสี่ วันนะคะ ไม่พบเชื้อ ก็ให้ดำเนินชีวิตตามปกติ หลีกเลี่ยงสถานที่ที่แออัด แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ รักษาสามรูก็คือตาจมูกปาก เว้นระยะห่างไม่ไม่น้อยกว่า สอง เมตรนะคะ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัย